ฮัลโหลทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยววัดที่บอกเลยว่าเด็ดทั้งบุญทั้งวิว นี่เลยวัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการนี่เอง พอเดินเข้ามาในวัดปุ๊บสายตาก็ไปสะดุดกับรูปปั้นพระเจ้าอโศกมหาราช เพราะหากไม่มีท่านศาสนาพุทธคงไม่เผยแผ่ทั่วโลกได้ขนาดนี้ และนี่คือวิหารวิสุทธิธรรมรังสีเริ่มจากชั้นบนสุดเลยค่ะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เมื่อเราเข้ามาจะเห็นพระพุทธชินราชจำลองมองเห็นเด่นแต่ไกล ชั้นนี้ยังเป็นที่เก็บรักษาสรีระของพระอาจารย์ลี ที่ยังไม่เน่าเปื่อย ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังสายวิปัสสนากรรมฐาน นอกจากนี้ยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์สุดๆ เรียกได้ว่าใครอยากอธิษฐานขอพรแบบปังๆ แนะนำให้ขึ้นมาที่นี่ ลงไปชั้นหนึ่งจะเจอกับพระนอนทำจากไม้ตะเคียน ลองมากราบพระนอนองค์นี้ดูรับรองปัง และนี่คือไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้ นี่คือพระธุตังคเจดีย์ เจดีย์แห่งพระอรหันต์สุดอลังการนี่เห็นแล้วต้องร้องว้าว ถือเป็นเจดีย์หมู่ 13 องค์ มี 3 ชั้นแห่งเดียวในประเทศไทย เจดีย์นี้มาในโทนที่เรียบง่ายสีขาวสะอาด เห็นแล้วได้ feel สงบเหมือนเปิดแอร์เย็นๆในใจเลยล่ะ ภายในมีพระบรมสารีริกธาตุและวัตถุสำคัญที่เกี่ยวกับพระธุดงค์สายกรรมฐาน วัดอโศการามคือที่สุดแห่งสายบุญของจริงบอกเลย ครั้งหน้าจะพาไปมูที่ไหนติดตามนะ